แบกปูนขึ้นมามาเลยลูกสองลูกท่านแบกเองเลยเหรอครับทำกันทำกับคนคนที่อยู่ในวัดที่แต่ก่อนจะมีแค่กุฏิหลังเดียวครับอ๋อกุฏิหลังเดียวอ่ามันมันต่อเนื่องกับวัดนะครับสวัสดีค่ะพี่โชคดีค่ะพี่ขอบคุณค่ะโอ้ย พี่แล้วปิดหกห้าโมงเย็นแต่ว่าคนกลางวันมันร้อนนะคนมันเดินไม่ไหวนะพี่ปิดประตูข้างล่างครับห้าโมงเย็นอ่าแต่คนเดินใครจะลงตอนไหนก็ได้ฮะตอนอีเพราะว่ามันได้วิวนะครับเออมันกลางวันมันร้อนไงพี่ครับผมันเดินไม่ไหวแต่ตอนนี้สมัยก่อนอ่ะมันไม่ร้อนแบบนี้คนเขาก็เดินตลอดอ๋อทำไมถึงไม่ร้อนเพราะว่ามันอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าเราจะบอกว่าบ้านเรือนประชาชนก็ยังไม่มีนะแถวนี้ใช่ครับ ถามว่าบรรยากาศดีไหมกันก็ดีแต่ว่าอากาศมันเปลี่ยนที่ทว่าช่วงเนี้ยมันร้อนมากเร oh. ว่าพายุร้อนอนะ่อ oh. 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 ใช่ใช่ใช่ oh. เพราะว่ามันเกิดที่ประชาชนนมันไปแบบมีมีแบบเผาป่าอะไรเ oh. ้พี่หน,นจะเป็นอ่างหนองคอฮะ oh. อ่างหนองคอแล้วก็สนามบินหนองคเออที่เขาเอาพาคนขึ้นมานักท่องเที่ยวขึ้นมาปล่อยโดดล่มออ oh. ครับ แล้องไลส์สดตรงนี้ที่แม่เดินกระจกให้ให้เอฟซีนี่ไลส์สดอยู่ป่ะอ้าวไม่รู้นี่คุณผู้ชมมาคือกลัวมากเลยเนี่ยว้าว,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 าวามันเสียวอะมาให้ได้นะคะวัด <What> ป่าวัดเขา, <What> ขาตาแบกครับวัดเขาตาแบกสรีราชาชนบุรีค่ะท้าเข้า40บาท Amazing in Thailand ต้องขอกราบขอพระคุณมอ่ไวันนั้นคือ หลวงพ่อวิหารหลวงพ่อโสธรแล้วก็เก่าแล้วก็เจ้าอาวาสชื่ออะไรนะพี่ความเปพระครูยานประยุทธ์ครับผมหลวงพ่อพระครูยานประยุทธ์เนี่ยแบกปูนวันละลูกวันละลูกขึ้นไปสร้างบนนั้นแน่คุณผู้ชมเมื่อกี้คุณแม่เข้ามาเจอหลวงพ่อยืนยืนชี้นิ้วให้คนนู้คนนี้ทำงานน่ะที่สดพระองค์เนี่ยเป็นพระที่ดีที่สดเพราะว่าเขาสร้างแลนด์มาร์คให้คนไทยได้มาเที่ยวไงก็คือศรีราชาจังหวัดชลบุรีแล้วไปสร้างที่เชียงรายด้วยนะ วัดพระธาตุผางเงาครับวัดพระธาตุผางเงาผาแต้งเชียงรายหลวงพ่อเนี่ยเจ้าว่าที่นี่แหละก็ไปสร้างไว้โอ้โหที่สุดแล้วข้างหลังนี่มีพระองค์ใหญ่ที่สุดในโลกพระพุทธโสธรใหญ่ที่สุดในโลกเดี๋ยวปีหน้าจะขึ้นที่เขาเรียกอะไรนะท่านขึ้นบนฐานครับขึ้นบนฐานพ่อประดิษฐานบนฐานหลวงพ่อครับผมมันเป็นสะพานกระจกข้างล่างมันสูงมา26เมตรคางเยินทั้งหมด226เมตรแต่บอกเลยว่าคุณผู้ชมมันสวย แล้ววัดเนี่ยดีมากเลยเก็บแค่สี่สิบบาทคือคือไอ้ผ้าที่ใส่รองเท้าเราเพื่อไม่กระจกเป็นรอยข้าวคอฮะเออว้าขามันสั่นค่ะว้าวแต่ว่าคุณผู้ชมต้องมาให้ได้นะครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยมันคืออาเบซิงอินไทเลน าจบจบไลค์กัน